สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเว็บ MADMAXShop แบบเบื้องต้นนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้คุณลูกค้ากด 3 จุดนะ แล้วกดตรงสมัครสมาชิก ในส่วนของหน้านี้นะครับ ให้คุณลูกค้าใส่ username นะครับ แล้วส่วนถัดไปให้คุณลูกค้าใส่ password ของคุณลูกค้า Confirm password ก็คือการใส่รหัสผ่านเดิมนั่นเองนะครับ ส่วน PIN 6หลักนะครับเป็นรหัสกันลืมนะครับเผื่อคุณลูกค้าลืมรหัสผ่านหลัก หลังจากลูกค้าใส่ PIN 6หลักเสร็จแล้วให้มากดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วกดสมัครสมาชิกได้เลย แล้วกดโอเค ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะ ให้คุณลูกค้ากด 3 ขีด แล้วกดคำว่าเติมเงินเลยครับ วิธีการเติมเงินของเราจะเติมเงินผ่านซอง True Money Wallet ให้คุณลูกค้าเข้า True Money Wallet ของคุณลูกค้าเลื่อนลงนะครับ แล้วกดส่งซองของขวัญนะครับ เลือกจำนวนเงินที่ลูกค้าอยากจะเติมเลยนะครับจำนวนคนรับซอง1คน แล้วกดสร้างซองของขวัญ แล้วกดยืนยัน กดคัดลอกแล้วกลับมาที่หน้าเว็บ MADMAXShop วางลิงก์ซองอั่งเปา แล้วกดยืนยันการเติมเงิน แล้วกดโอเค กด 3 ขีดแล้วเลือกสินค้าทั้งหมด ให้คุณลูกค้าเลือกสินค้าที่ต้องการจะซื้อ กดสั่งซื้อตอนนี้เลย ใส่จำนวนแล้วกดสั่งซื้อเลย กดโอเค ตอนนี้จะอยู่หน้าโปรไฟล์ของลูกค้าให้กดเลื่อนลง เลือกประวัติการสั่งซื้อ ตอนนี้เราจะเห็นสินค้าของเราแล้ว ในกรณีจะรับโค้ดให้เลื่อนขึ้นไปข้างบน กด Got Code แล้วใส่โค้ดของเราลงไป จากนั้นกด Redeem เท่านี้เราก็จะได้รับโค้ดจากกิจกรรมแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สะสมแต้มเกลือครบ 100 แล้วให้กดที่ 3 ขีด กดที่รับของรางวัลเลื่อนลงมาเล็กน้อยแล้วกดรับของรางวัล แต่ที่กล่องของรางวัล กดโอเค มันจะเด้งมาหน้านี้ แล้วเลื่อนลงไปเล็กน้อย กดประวัติการสั่งซื้อเหมือนเดิม และลูกค้าก็จะเห็นรหัส ในกรณีที่ลูกค้าอยู่หน้าเว็บของ MADMAXShop แล้วอยากดูประวัติสินค้าให้กดที่ 3 ขีด กดตรงรูปโปรไฟล์ แล้วกดประวัติต่างๆ เลื่อนลงมา กดที่ประวัติการสั่งซื้อ วิธีการใช้งานเว็บ MADMAXShop เบื้องต้นก็มีเท่านี้ ขอบคุณที่มาใช้บริการครับ